เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อน
ก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะฮะวันนี้ไม่ได้พามาดู
ดั้งเดิมใช่ไหม
เทใส่
รถไฟนะฮะ
แล้วรูปแล้วก็
แต่วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะฮะเดินเข้ามาที่ร้านตัดชุด
ใส่
ตอน
ข้าราชการนะครับ
นั้นมัน
วันนี้นะฮะผมจะมาตัดชุดทำงานใหม่นะฮะหลังจากที่
ตอนนั้นมันยัง อันนี้มันเกิน
ชุดที่ใช้งานอยู่เนี่ยนะครับ
ไม่ต้องเอารัดอย่างเงี้ย
ใส่มา 9 ปีแล้วนะครับตัดตั้งแต่อยู่กรุงเทพตั้งแต่สมัยเรียนอยู่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ
เอาประมาณนี้ให้มันนี้เอาประมาณ
และในโอกาสที่จะเตรียมก้าวเข้าสู่ตำแหน่ง
คือใส่แล้วเหลือมันจะเหลือนิดหน่อยนะนี่นะ
พขรเนี่ยนะก็เลยถือโอกาสตัดชุดใหม่ซะเลยนะฮะวันนี้นะได้ที่ร้านเวทนะครับร้านเวทเป็นร้านตัดชุดเก่าแก่คู่เมืองโคราชนะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมาก
ใช่ครับใช่ประมาณนี้
อยู่ใกล้กับ5แยกหัวรถไฟใกล้กับสถานีรถไฟนครราชสีมา นะเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาข้าราชการทุกหน่วยงานเลยนะครับ วันนี้นะผมก็เลยต้องขอมาลองเป็นลูกค้าดูสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะหลังจากที่ได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามมาพอสมควรแล้วนะฮะซึ่งชุดที่ผมสั่งตัดนะฮะก็คือชุดปฏิบัติการนะฮะฝ่ายการช่างกลจำนวน3ชุดนะครับก็คือชุดพขรนั่นแหละ นะฮะแล้วก็ชุด เครื่องแบบพิธีการนะฮะหรือว่าชุดปกติขาวนะฮะอีก1ชุดนะครับรวมทั้งหมดนะฮะ4ชุดด้วยกันนะครับซึ่งผ้าที่ใช้นะฮะเป็นผ้าที่ผมซื้อมาจากข้างนอกนะฮะโดยใช้เนื้อผ้าสเปนเด็กสำหรับตัดชุดสีกรมท่ารวม9เมตรนะฮะราคาผ้าเปล่าเนี่ยนะฮะ 1,350 บาท ซึ่งผ้าสเปนเด็กนะฮะที่ผมเลือกใช้นะมีคุณสมบัตินุ่มสวยใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะฮะแล้วก็มีความยืดหยุ่นสูงแต่ไม่ย้วยนะฮะคืนทรงสวยแล้วก็ซับเหงื่อได้ดีด้วยนะฮะ ซึ่งที่พูดมาเนี่ยก็คือเขาโฆษณานะฮะแต่จะใส่ทำงานได้ จริงเป็นตามที่โฆษณาหรือเปล่าก็ต้องลองพิสูจน์ดูอีกทีหนึ่งนะครับส่วนชุดปกติขาวเนี่ยนะฮะก็ใช้เป็นผ้าวาเลนติโนนะฮะสีขาวโอโม่สำหรับ1ชุดนะฮะใช้ผ้า3เมตรนะครับราคาผ้า450 บาท นะครับผ้าวาเลนติโนเนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปนะฮะคนทั่วไปจะรู้จักกันเรียกชื่อแบบสั้นๆเรียกผ้าวาเลนนะฮะ เนื้อผ้าเนี่ยจะหนากว่าผ้าสเปนเด็กนะครับแน่นอนเวลาใส่นานๆมันก็จะค่อนข้างจะร้อนนะครับ
น่าดู
สำหรับผ้า
นิดเดียว
วาเลนติโนนะฮะ แล้วก็สำหรับค่าช่างนะที่ร้านเวสนะครับ
นาฬิกาเรือนนี้
คิดราคาช่างนะชุดละ
ไม่ใส่ไว้นี่
1,700 สำหรับชุดขาวก็ 3,100 นะฮะ
เพราะว่าต้องวัด
รวม4 ชุดเนี่ยนะครับ
ถ้ามัน จะใส่ไม่ได้
ค่าช่างทั้งหมด 8,200 บาทนะฮะบวกค่าผ้า
เนี่ย
ที่ซื้อมาอีก 1,800 นะงานนี้ก็ต้องควักเงินกันถึง 10,000 บาทถ้วนๆกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่เอาจริงๆเนี่ยผมก็กะว่าเนี่ยจะใช้ไปให้ได้สัก10 ปีเลยนะฮะ ชุดเก่าเนี่ยนะฮะใช้มา9 ปีชุดนี้ก็เอาสัก10 ปีนะเฉลี่ยปีละประมาณ 1,000 บาทนะฮะเดือนละ 83.33 สตางค์นะฮะวันละ2บาท77 สตางค์ซึ่งแน่นอนว่าผมทำงานได้ค่าแรงต่อวันเนี่ยมากกว่าค่าชุดแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ซึ่งคงไม่มีใครทำงานได้ค่าแรงต่ำกว่าวันละ2 บาทแน่นอนนะฮะ ก็ยอมจ่ายนะฮะเพื่อภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการนะครับ
ก็ริมหน่อย
ผมถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะฮะสำหรับเรื่องของเครื่องแบบนะฮะ ที่บอกว่าเป็นการลงทุนเนี่ยเพราะว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถเบิกได้นะครับผมต้องจ่ายเองนะฮะจากภาพเนี่ยนะครับคุณลุงได้วัด ชุด สีกรมท่าเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้กำลังวัดชุดปกติขาว ซึ่ง ชุดปกติขาวเนี่ยจะต้องตัด
ปกติก็จะประมาณเนี้ย
ต่างไปจาก
โอเคไหม
ชุดทำงานปกตินะครับ
ความยาวเสื้อนะ
ฉะนั้นจะต้องวัดใหม่อีกรอบหนึ่งเป็น2รอบนะฮะ
ได้ พูดถึงชายเสื้อนะ
แต่คุณลุงเนี่ยก็ใจดีนะฮะ
ว่า ชอบยาวก็เอา
สอบถามความชอบของแต่ละคนด้วยนะฮะสไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคุณลุงก็จัดให้ตามความชอบนะฮะ
ประมาณนี้ ใส่แล้ว เพราะว่าถ้ามันยาวมากมันก็จะ
ตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการวัดแผ่นหลังนะฮะหรือว่าหัวไหล่นะครับ
เรา เตี้ย
แล้วก็วัดทุกส่วนเลยนะฮะ
ยาวมากขามันเหลือ
ตั้งแต่ ความยาวของท่อนแขนนะครับวัด ความกว้างนะครับของ หน้าอกนะครับ รอบเอวนะครับวัดทุกส่วนนะวัดรอบคอด้วยนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นการวัดท่อนแขนนะครับว่า ขนาดความใหญ่ของแขนเสื้อเนี่ยนะฮะคุณลุงก็จะค่อนข้างละเอียดนะฮะถึงขนาดที่ว่าใส่นาฬิกาเรือนไหนเนี่ยก็ต้องวัดนาฬิกาเข้าไปด้วยนะเพื่อ เวลาตัดผ้าออกมาแล้วเนี่ยเวลาสวมใส่ วงแขนเนี่ยนะครับสามารถ ที่จะใส่นาฬิกาไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดนาฬิกานะครับ คุณลุงก็ค่อนข้างจะ ซีเรียสมากนะฮะกับเรื่องนาฬิกาเนี่ยนะ หลังจากที่ วัดช่วงบนแล้วต่อไปก็เป็นช่วงล่างนะฮะ วัดรอบเอวนะครับ สะโพกนะฮะรอบเอวสะโพกแล้วก็
เสื้อ ไหม
ต้นขานะฮะ
ข้างล่างมันเป็นเสื้อเอ้ยมันเป็นกางเกงอีกชั้นหนึ่ง
เกม
ถอดก็ได้นะ
ตัวหนาไหม
ก็
บ็อกเซอร์เนี่ย
เป็นบ็อกเซอร์ครับ
บ็อกเซอร์มัน
เนี่ยคือความละเอียดนะฮะของคุณลุงนะฮะถามกระทั่งว่าแบบ เวลาทำงานใส่ กางเกงซับในเป็นบ็อกเซอร์ไหมนะฮะเป็นกางเกงกีฬาไหมนะครับผ้าหนาไหมผ้าบางไหม
งานผมก็จะใส่บ็อกเซอร์เหมือนกัน
เพื่อคุณลุงจะ
ปกติแล้ว
กะให้เราได้ถูกว่าเวลาเราใส่งานใช้งานจริงๆเนี่ยนะฮะเราจะไม่คับหรือหลวมจนเกินไปนะครับ คุณลุง วัดตามลักษณะการใช้งานจริงๆในขณะที่เราทำงานในขณะที่เราสวมเครื่องแบบนะครับ
ถ้าเราปกติ
ปกติผมก็ใส่อย่างนี้
ใช่อย่างนี้ก็คือวัดอย่างนี้แหละ แต่บางคน ตอน มาวัดใช่ไหม แล้วบางทีไม่ได้ใส่กางเกง ในที่ตัวเองชอบใส่ที่ใส่ประจำอ่ะ
ครับ
ใส่ธรรมดามาแล้วบอก
พอใส่จริงใส่ไม่ได้
ครับ ครับเดี๋ยว ทำไมบอก มันครับได้ไงบอกเพราะปกติผมจะใส่ขาสั้นอีกตัวข้างในโอ้โหมันจะเป็น มันไม่ใช่บ็อกเซอร์
ใส่ทำงานมันจะไอ้นี่
ไม่เขาชอบใส่ไอ้นั่น ขาสั้นเป็นแทนกางเกงอะ
อ๋อใส่ซับมาเหรอ
แล้ววันนั้นไม่ได้ใส่มาบอกเอ้า ก็ไม่บอกเราก็ ไม่ทำไงได้เลยครับ ขาสั้นมันไม่เหมือนบ็อกเซอร์มันจะหนา ไปขา7 นิ้วพอไหม
อืม
หรือจะเอา7 ครึ่ง
ก็
สำหรับเครื่องแบบทั้ง 4 ชุดนะครับ
เท่าไหร่ ตาม
ทางร้านเนี่ยใช้เวลาในการตัดประมาณ 1 เดือนนะฮะ
เอาผม ใหญ่ ใหญ่ครับพอดีอ่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วนะครับ หรือว่าวันที่มารับชุดแล้วนะฮะผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะว่า
ตอนนี้
คุณลุง เขาตัดเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ร้านเวสนะครับ ตัดเสื้อได้สวยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาชมกันสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ